รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่ง ผู้ที่เพียงแค่จุ่มเท้าข้างซ้ายลงไปกลางมหาสมุทร น้ำทะเลที่เค็มสนิท ก็พลันกลายเป็นน้ำจืดในบัดดล จากเรื่องเล่าขานถึงอภินิหาร กลายเป็นตำนานยิ่งใหญ่ที่ถูกส่งต่อผ่านยุคสมัย จากอยุธยาถึงยุคโลกาภิวัตน์เป็นเวลานานกว่า 400 ปี หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นที่รู้จักกันอย่างดี ทั้งในหมู่ชาวไทย ชาวพุทธ รวมไปถึงชาวมุสลิม โดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณภาคใต้ของไทย ตั้งแต่พัทลุง สงขลา ปัตตานี เลยไปถึงไซบุรีในประเทศมาเลเซีย
ท่านเนี่ยเป็นพระที่ มีชีวิตอยู่ในช่วงสมัยอยุธยา เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่ท่านถือกำเนิดแล้วก็เติบโตแล้วอยู่ในช่วงที่เป็นสมณเพศอะค่ะ ท่านก็มี บทบาท สำคัญเลยในเกี่ยวกับ การเมืองของในประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา ในอดีตเนี่ยท่านก็เป็นที่รู้จักกันในท้องถิ่นก่อน แล้วก็ค่อยๆขยายออกมาตามที่เครือข่ายของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้น ซึ่งก็คือที่วัดพะโคะนะคะ ในจังหวัดสงขลาเนี่ยแหล่งที่สำคัญอีกที่นึงก็คือวัดช้างให้ในจังหวัดปัตตานี จากตรงนั้นเนี่ย แหล่งที่ทำให้เกิดความ รู้จักขจรกระจายไปทั่วประเทศก็คือที่วัดช้างให้ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องราวของท่านเนี่ยท่านกำเนิดอยู่ที่วัดพะโคะ แรกเริ่มมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นคล้ายๆกับถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า culture hero ก็คือวีรบุรุษทางวัฒนธรรม หมายถึงว่าท่านเป็นพระผู้นำทางจิตใจนะคะ แล้วอาจจะมีความหมายไปถึงผู้นำบางอย่างซึ่งนักวิชาการในปัจจุบันก็ได้ตีความแล้วก็ ให้ความหมายเรื่องของบทบาทของท่านในสมัยกรุงศรีอยุธยาไว้ค่อนข้างลึกซึ้งอะนะคะ ซึ่งต้องแยกกันนะระหว่างในอดีตกับปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ก็คือท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนที่เวลาจะเดินทางขับรถขับราถึงจะเห็นว่าเวลาลงไปภาคใต้ปุ๊บเนี่ยในรถเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีหลวงปู่ทวดสักองค์หนึ่งในรูปแบบต่างๆ หรือว่าการห้อยคอให้เด็กของอะไรต่ออะไร แล้วหลังจากนั้นแล้วในช่วงสัก 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการที่บูชาพระเกจิอาจารย์นะก็กระจรกระจายไปทั่วประเทศ ก็มีการสร้างหลวงปู่ทวดที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะไม่ว่าจะเป็นแบบหลวงปู่ทวดขนาดใหญ่ใช่ไหมคะตามที่ต่างๆ แล้วก็กระจายไปหลวงปู่ทวดก็เป็นหนึ่งในพระสำคัญของประเทศไปแล้วในปัจจุบันนะคะ
เรื่องของหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสามารถแยกได้เป็นสองลักษณะ คือ เรื่องราวตามประวัติศาสตร์ ซึ่งปรากฏนามว่า สมเด็จเจ้าพะโคะ จากเอกสารท้องถิ่นและเรื่องราวตามตำนาน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนาม หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด โดยมีต้นกำเนิดอยู่ที่วัดพะโคะ เขาพะโคะ เดิมชื่อ เขาพีพัชสิงห์ หรือพีเพชรสิงห์ คำว่าเขาพะโคะสันนิษฐานว่าเป็นเสียงเพี้ยนมาจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่เรียกว่าพระโคตมะ
ตรงนั้นเป็นรอยต่อและผู้คนระหว่างกลุ่มสองวัฒนธรรมก็คือกลุ่มมาลายูมุสลิมนะคะกับกลุ่มคนที่เป็นชาวพุทธ สมัยสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ยการที่อาณาจักรมัชปาหิตเป็นยุคท้ายๆแล้วเขาก็มีการข้ามมาอยู่มะละกา นะคะแล้วก็มะละกามันก็กลายเป็นเมืองท่าก็เริ่มที่จะเติบโตขึ้นในขณะเดียวกันมันก็จะมีกลุ่มที่เป็นโจรสลัดเพราะนั้นกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็ต้องตั้งมั่น หมายถึงว่า มีการเผยแพร่โดยการส่งพระสงฆ์ลงมา การที่ส่งพระสงฆ์ลงมาเนี่ยจากกรุงศรีอยุธยานะคะก็คือว่า ตั้งกำลังให้มันเป็นชุมชนเกิดขึ้นมาเขาเรียกว่าวิธีการกาลปนา สามารถที่จะพูดได้ว่า ใช้พระสงฆ์เนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวทางการเมืองไหมก็ใช่ เพราะว่าไปสร้างพระธาตุอย่างเดียวเพื่อการบุญการกุศลเนี่ย เพื่อชาติหน้าจะได้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ไม่พอที่จะดูแลพื้นที่เหมือนกับเป็นตั้งกองกำลังใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าไม่ใช่เป็นกองกำลังแบบที่เป็นขุนนางปกครองแต่เป็นพระที่ลงไปปกครองแบบนั้นกาลปนาเนี่ยทำให้เกิดชุมชนนะคะก็คือว่า จะทำให้มีครอบครัว แต่ละครอบครัวเนี่ยก็อุทิศ ให้เป็นค่าของวัดดูแล พระสงฆ์ ดูแลพระธาตุดูแลวัดเป็นตระกูลต่อเนื่องลงมา ก็เขียนพระตำรานะก็เขียนเลยว่าเป็นพระบรมราชูทิศนะเป็นตำราเพื่อการกาลปนาของวัดพระโคะเลยนะคะเพราะว่าเป็นวัดสำคัญ
เชื่อกันว่าพระสงฆ์รูปหนึ่งชื่อพระชินเสนเป็นผู้สร้างวัดนี้ไว้ประมาณปีพุทธศักราช 500 บริเวณโดยรอบวัดพะโคะเป็นแหล่งชุมชนโบราณมาตั้งแต่อดีต เป็นบริเวณที่มีความเจริญรุ่งเรืองจากการทำการค้าทำให้บ้านเมืองแถบนี้ถูกโจมตีจากโจรสลัดมาลายูบ่อยครั้ง วัดพะโคะเองก็เป็นไปได้ว่าจะเคยถูกปล้นและเผาครั้งใหญ่ อย่างไรก็ตาม วัดพะโคะมีการบูรณะขึ้นใหม่ และมีชื่อแบบเมืองหลวงว่า วัดราชประดิษฐาน
ข้าศึกสิงพระตรงนั้นนะคะก็เป็นเมืองพัทลุงเก่านะแล้วก็ขึ้นไปจนถึงเมืองพัทลุง ที่ลำปำแล้วก็ที่เขาเมืองในปัจจุบัน ยาวไปจนถึงไหนนครศรีธรรมราชเป็นเมืองเก่าซึ่งเป็นเมืองใหญ่ตอนนั้นสงขลายังไม่มีนะคะตอนนั้น การดูแลบ้านเมืองต่างๆเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือว่า ป้องกันโจรสลัดซึ่งพวกนี้ เคยเข้ามาตีนะ พัทลุงสลาบเลยนะคะก็พังเลยก็เสียหายไปจนกระทั่งหลวงปู่ทวดนี่ได้ ขอพระราชทานว่า ต้องมาทำนุบำรุงใหม่พอการทำนุบำรุงใหม่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องมีพวก ชาวบ้านหรือว่าเป็นครอบครัวต่างๆเนี่ยแหละอุทิศจาก ในหลวงในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยให้กับวัดพระโคะด้วยอันนี้ก็มีตำราบอกอย่างละเอียดว่าเป็นครอบครัวใดบ้างอะไรบ้างที่อยู่รอบๆนะคะบำรุงดูแลอยู่สักพักหนึ่งท่านหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์แล้วก็ในตำนานท่านหายไป
จากประวัติศาสตร์สู่ตำนานที่มีชีวิต เรื่องเล่าสร้างความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารจนเป็นที่กล่าวขานกันจากรุ่นสู่รุ่น ในเอกสารสำเนาหนังสือครั้งกรุงเก่าเล่าประวัติสมเด็จพระราชมุนี ในช่วงวัยเยาว์ไว้คร่าวๆว่า ท่านมีนามเดิมว่าปู หรือปู่ ตามตำนานประวัติหลวงพ่อทวดที่เขียนขึ้นในชั้นหลังเล่าว่า ท่านเกิดวันศุกร์เดือน 4 ปีมะโรง พุทธศักราช 2125 ที่บ้านสวนจันทร์ ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ สงขลา เป็นลูกของนายหู นางจันทร์ ซึ่งอายุมากแล้ว มีฐานะแร้นแค้น เป็นบ่าวอาศัยอยู่ในบ้านของเศรษฐีปาน
เศรษฐีปานได้อยู่ในสวนจันทร์ สวนจันทร์นี่เป็นดินเศรษฐีพอแต่งงานเสร็จก็ได้คลอด เจ้าปู่ เจ้าปู่ก็คือหลวงปู่ทวดนะเขาเรียกเจ้าปู่แกชอบคลานแบบปูนานะก็เสร็จแล้วพอคลอดเสร็จไม่ถึง7 วันเศรษฐีบอกให้ไปเกี่ยวข้าวชดใช้ค่าดอกเบี้ยแกเลยต้องอุ้มเจ้าปู่เดินลัดทุ่งไป ปลูกเปลไว้กับต้นเมาและลงเกี่ยวข้าวชดใช้ค่าดอกเบี้ย เกี่ยวไปเรื่อยๆแกขึ้นมาให้ลูกดื่มนม พอขึ้นมาเห็นอูนอนอยู่ก็ตกใจเข้าใจว่าอูกัดลูก ก็หาดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่มีเลยคิดขึ้นได้ว่าข้าวที่เกี่ยวอยู่ในกำมือน่ะ เอามาเผาเป็นทุตอก แล้วบูชาบวงสรวงเทวดาเจ้าลุกเทวดาทั้งหลายขออย่าให้อูทำลายลูกข้าพเจ้า พออธิษฐานเสร็จอูก็เลื้อยไปทางทิศอีสานแต่อูคายน้ำลายว่าที่คอหลวงปู่ทวดก็แม่จันไปยกลูกมาประคองกวาดเปลือกน้ำลายก็เห็นดวงแก้ว มีแสงสีแปลวปลาวเจิบฉายแวววับเสร็จแล้วก็เศรษฐีรู้เศรษฐีไปวิงวอนว่าแก้วนี้ให้เราเถอะ ถ้าให้เราเราจะให้อยู่ดินคุยดอกเบี้ยก็ไม่คิดหนี้สินก็ให้จบกัน เลยต้องให้ไป ก็อยู่ไม่นาน เศรษฐีมีอันเป็นไปเศรษฐีคิดว่าแก้วดวงนี้ไม่ใช่คู่บารมีเรา คู่บารมีหลวง พ่ออูแม่จันต้องคืนแก้วกลับ
เหตุการณ์นั้นเป็นเสมือนปฐมบทที่แสดงถึงบุญญาธิการของเด็กชาย เมื่อปู่เติบโตขึ้น บิดาก็พาไปบวชไว้ณวัดกุดีหลวง ซึ่งสมเด็จพระจวงอยู่นั้น แล้วก็ให้ชื่อเณรปู เรียนขั้นต้นจบแล้วจึงเรียนธรรมบททศชาติ สมเด็จพระชินเสน ณวัดศรีกูยัง วัดศรีกูยังในเอกสารโบราณนั้นสันนิษฐานกันว่าคือวัดศรีหยัง อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา บางทีชาวบ้านเรียกกันว่า วัดคูยัง ด้วยมีคูน้ำล้อมรอบทั้งสี่ด้าน ส่วนวัดกุดีหลวงที่บรรพชาเป็นสามเณร หรือวัดดีหลวงในปัจจุบัน ตั้งอยู่ในตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ ครั้นอายุครบอุปสมบทจึงได้เดินทางไปศึกษาต่อที่นครศรีธรรมราช ณ สำนักพระมหาเถระปิยทัสสี ได้ทำการอุปสมบทมีฉายาว่า ราโมธัมมิโก แต่คนทั่วไปเรียกท่านว่า เจ้าสามิราม
ก็อายุประมาณ20 21เนี้ยแล้วก็ไปศึกษาต่อจะไปศึกษาต่อที่อยุธยาแล้วขึ้นเรือสำเภาไปสำเภาอยู่สินค้าเมื่อก่อนนะสินค้าไปอยุธยาแหละ ก็ไปนู่นพอดีกลางทางเกิดพายุ แล้วก็น้ำที่พาไปเสบียงหมดนะแล้วก็ลูกเรือว่าเป็นเพราะ พระ ได้เนี่ยพระองค์เนี่ยนะ ที่พาที่ขึ้นเรือมาเนี่ย เราเปไปพระองค์เนี้ยแล้วก็เขาก็ ให้ พระลงว่าหลวงปู่นายลง แล้ว ก็มีคนแต่ว่าเป็นลูกศิษย์แล้วรู้จักหลวงปู่ดีนะก็พาลงเรือไป แล้วก็ลูกลงเรือก็อดน้ำอ่ะคนละน้ำแล้วก็แกก็สงสารแล้วว่าเมตตาสงสารแล้วแกก็เลยเหยียบน้ำทะเลให้ มาเหยียบแล้วให้ชิมดู เอาน้ำอย่างไว้ในทะเลแล้วเป็นแพสามีไปแล้วก็ตักขึ้นมาชิมดูก็มันเป็นน้ำจืด เลยตักขึ้นเรือเป็นตะเพียนไปนู้นแล้วก็พาหลวงปู่ไปด้วย พาเราไปด้วยไปถึงกรุงศรีอยุธยาน่ะ
ช่วงที่พระสามิรามได้มาศึกษาปริยัติธรรมและบาลีอยู่กับสมเด็จพระสังฆราชซึ่งสันนิษฐานกันว่า เป็นที่วัดป่าแก้วหรือวัดใหญ่ชัยมงคล พระอารามหลวงสมัยกรุงศรีอยุธยา ด้วยบุญบารมีและความปราดเปรื่องของพระสามิราม จึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกาทศรส
ก็ให้เขตเกาะกลองปักใต้ จากสทิงพระไปถึงพัทลุงน่ะ ตัวใต้นั่นแหละแกก็ได้ยศมาแล้วแกไม่เอายศนะแต่ แกอยู่โน่นน่ะ แต่พออยู่นานๆแกก็กลับบ้านมาจำพรรษาที่เนี่ยที่วัดพระโคเนี่ยมาบวชณวัด แล้วก็มาอยู่พรรษาที่นี่ก็เมื่อก่อนน่าจะเป็นเจ้าวาดนะ
พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์เคยจำพรรษาอยู่ที่วัดพะโคะ เป็นผู้ริเริ่มบูรณปฏิสังขรณ์วัดหลังจากถูกทำลายเสียหายจากการรุกรานโดยโจรสลัด และทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองอยู่ในหัวเมืองปักใต้ในยามที่อิทธิพลของศาสนาอิสลามแผ่กว้างไปทั่ว วัดราชประดิษฐานจึงเป็นที่เคารพนับถือของชาวภาคใต้และประชาชนทั่วไปมาจนถึงปัจจุบัน พระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุ แม้จะผ่านเวลามานานหลายร้อยปี ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาหลายครั้ง แต่ก็ยังคงรักษาลักษณะของความเป็นต้นแบบดั้งเดิมเอาไว้ตลอดมา พระอุโบสถที่ยังคงงดงามได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี ศาลาตัดสินความเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าวัดพระราชประดิษฐานมีบทบาทสำคัญในสมัยอยุธยา ในฐานะของศูนย์กลางการปกครองของคณะสงฆ์บริเวณฝั่งตะวันออกของทะเลสาบสงขลา อีกทั้งเป็นสถานที่ที่ใช้ดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาของเจ้าเมืองพัทลุง ในสมัยที่เมืองพัทลุงเป็นศูนย์กลางการปกครองชุมชนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา
ส่วนมากหลวงปู่ทวดนี่ถ้าเราอธิษฐานอะไรถ้าเกณฑ์ได้รับฟังขนลุกขนลุกทั้งนั้นถ้าพูดเรื่องหลวงปู่ทวดเนี่ยขนลุกตอนนั้นที่ สงขลา ที่ไอ้หัวเขาแดงอ่ะตอนที่พายุไอ้ ที่น้ำขึ้นที่แหลมตะลุมพุกอ่ะ แกก็ยืนวีวอนผลักไอ้ไปพายุไปติดขวางโน้น แต่จริงมันลงตรงนี้แหละพายุมันมาตรงนี้แหละแกผลักไปแล้ว แต่คล้ายๆว่าเป็นพระที่สำคัญที่สุด ตรงละแวกนี้คนศรัทธาเยอะ บนอะไรก็รับ ส่วนมากคนจะเอาไปบูชา อธิษฐานโอ้ลุงศรัทธาเยอะ ศรัทธามาตั้งแต่เมื่อก่อน ศรัทธาและอธิษฐานได้เจ็บไข้ได้ป่วยนี่อธิษฐานแก
ส่วนอีกตำนานหนึ่งซึ่งชาวพุทธในจังหวัดปัตตานีเชื่อว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด คือพระภิกษุรูปเดียวกับตำนานพระสงฆ์ที่เดินทางจาริกแสวงบุญเผยแผ่ศาสนาแถบอำเภอหนองจิกไปจนถึงไซบุรี คนทั่วไปเรียกว่าท่านลังกา ซึ่งมีที่มาจากวัดช้างให้อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ก็วัดช้างให้เนี่ย เดิมทีก็ สมัยที่ พญาแก้มดำนะอยากจะสร้างเมืองนะให้กับน้องสาวนามว่าเจสิตีทีนี้ก็ได้ เสี่ยงสัตย์อธิษฐาน กับช้างคู่บ้านคู่เมืองของพระองค์ ว่า ถ้าเกิดที่ไหนเนี่ยเป็นที่ที่ดีที่ที่มี ที่ที่สามารถที่จะสร้างเมืองให้กับน้องสาวได้ก็ให้ท่านหยุดในที่นั้น ก็ ช้างตัวนั้นก็ได้มาหยุดอยู่ณวัดช้างให้แห่งนี้ในปัจจุบันนะครับ เดินเวียนอยู่3รอบนะครับแล้วก็ร้องขึ้น3ครั้ง ซึ่งทีนี้ น้องสาวเนี่ยไม่พอใจไม่ชอบในที่แห่งนี้ก็เลย อยากจะหาที่อื่นที่ดีกว่า ก็เลยได้เดินทางไปต่อขณะเดินทางกลับเนี่ยก็ได้ผ่านณสถานที่ที่ช้างร้องตอนนั้นก็เลยมีความประสงค์ว่า มันเป็นที่ที่เปล่าว่างเปล่าทีนี้ก็มีความประสงค์สร้างวัดขึ้นมานะครับในขณะนั้นก็ ไม่มีพระอยู่ ก็เลยไปนิมนต์ ในสมัยนั้นก็เรียกว่าท่านลังกานะหรือว่าสมเด็จเจ้าพระโค ก็ได้นิมนต์สมเด็จเจ้าพระโคหรือว่าท่านลังกาเนี่ย มาจำพรรษาที่วัดช้างให้แห่งนี้ ในสมัยนั้นก็ สมเด็จเจ้าพระโคหรือว่าสมเด็จหลวงพ่อทวดเนี่ยก็ได้เดินทางไปไปมามากับเมืองไซบุรีแล้วก็วัดช้างให้นะครับ
ในทางประวัติศาสตร์ไม่มีใครรู้ว่าท่านหายไปไหนแต่คิดว่าท่านน่าจะเป็นท่านลังกาดำที่ว่าท่านไปอยู่ที่ เหมือนกับว่าเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมอีกชุดหนึ่งที่อยู่แถววัดช้างให้ซึ่งเป็นเส้นทางไปสู่เคด้ามันก็จะมีเส้นทาง จากโคกโพไปเคด้าเป็นเส้นทางเก่าอยู่นะคะก็จะมีตำนานท่านลังกาเนี่ยอยู่ลายทางว่าท่านไปสร้างไปทำนู่นทำนี่ก็เหมือนกับตำนานหลวงปู่ทวดที่ว่าท่านมาแวะอันนี้ท่านไปเหยียบน้ำทะเลจืดตรงนี้ท่านอะไรต่ออะไร คืออาจจะไม่ใช่หรือใช่ก็ได้นะคะหลักฐานที่มันปรากฏเนี่ยมันไม่ชัดเจนว่าใช่หรือไม่ใช่แต่มีแนวโน้มว่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะในการที่ท่านออกไปเผยแพร่ทางพุทธศาสนาหรือว่าไปเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมให้กับคนในพื้นที่เขตอื่นๆแต่มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามีพระสงฆ์อีกแบบนี้อีกหลายรูปที่ปฏิบัติการแบบนี้ ในของรัฐของในเขตของสยามเนี่ยนะคะที่เข้าไปอยู่ นะมันก็อาจจะมีตำนานที่คล้ายคลึงกันกับตำนานของสมเด็จพระโคตำนานมันคือสิ่งที่ไม่ต้องเป็นต้องไปพิสูจน์ใช่ไหมคะ
วัดช้างให้ราชบูรณาราม จึงเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความเกี่ยวพันกับหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ในช่วงปลายของชีวิต เชื่อกันว่าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดได้มรณภาพลงในวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2225 เมื่ออายุการครบ 100 ปีที่เมืองไซบุรี ในช่วงเวลาที่ไซบุรียังเป็นรัฐหัวเมืองประเทศราชของสยาม
ท่านลังกาหรือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หรือสมเด็จเจ้าพระโคมรณภาพที่วัดโกลไหนที่มาเลเซียท่านบอกศิษย์ สั่งศิษย์ไว้บอกว่าถ้าท่านมรณภาพลงแล้วนะ ให้เอาศพท่านมาที่วัดช้างให้เพราะท่านรู้เหตุการณ์ภายหน้าว่าต่อไปพุทธศาสนิกชน หรือว่าพุทธทั้งประเทศแล้วกันแต่ว่าโดยเฉพาะเน้นๆก็คือภาคใต้ตอนบนตอนล่างเขาเนี่ยไม่มีที่พึ่ง ตอนหามศพมาเนี่ยที่ไหนที่มีน้ำเหลือง หยดลงที่พักศพอ่ะแกบอกให้เอาไม้ปักไว้ต่อไปจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านสั่งไว้ถึงขนาดนั้นมันมีหลายที่ถ้าเราดูตามพงศาวดารดูตามเอกสารหนังสือจากไอ้คำเล่าขานสืบต่อกันมานี่มันจะมีบอกที่นั่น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 นะครับมันเป็นที่พักศพเขา พอหลวงปู่ทวดมรณภาพก็มีหลวงพ่อศรีหลวงพ่อทองหลวงพ่อจันทร์ต่อเนื่องกันมาแล้วมาท่านอาจารย์ทิมท่านอาจารย์ทิมนี่เมื่อก่อนเป็นพระภิกษุหนุ่มอยู่รูปหนึ่งอยู่ที่ วัดนาประดูแล้วเขาเลยอัญเชิญท่านมาจำพรรษาที่วัดช้างให้แล้วเกิดนิมิตเกิดอะไรเหตุการณ์อะไรสิ่งหลายอย่างนะครับในนิมิตที่ท่านมาอยู่ใหม่ๆ จะมีพระแก่ๆองค์หนึ่งพาเดินไปดูเขต วิสุงคามสีมาว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนเขตวัดสมัยนั้นสงครามโลกครั้งที่สองปี 484 นะครับรู้สึก เด็กเนี่ยไปวิ่งเล่นที่มันจะมีไม้แก่นปักหลักอยู่ตรงนั้นเด็กไปวิ่งเล่นเลยไปฉี่ตรงนั้นด้วยหรือก็เกิดท่านทำโทษท่านเหมือนว่าเข้าทรงกันบอกว่าอย่าไปทำตรงนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ทีนี้ช่วงนั้นแกก็บูรณะปฏิสังขรณ์อะไรอยู่ก็เลยว่าขุดดูเพราะไม้แก่นมันหลายปีแล้วไม้เนื้อแข็งนะแต่มันหลายปีมันก็ผุกร่อนเป็นธรรมดา ก็ขุดลงไปดูไปเจอหม้อทองเหลืองหรือสารจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาเรียกว่าหม้อสมิธเปิดหม้อดู ผ้าขาวห่อกระดูก ท่านไม่กล้าจับเลย เห็นแล้วว่ามันผ้าขาวห่อกระดูกหลวงปู่อยู่ใช่เลยและหลังจากนั้นก็มีการปฏิสังขรณ์ขึ้นมา
สถูปหรือมณฑปบรรจุอัฐิหลวงพ่อทวดเป็นสถูปศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุอัฐิหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สถูปแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดปัตตานีและใกล้เคียง มีผู้คนไปกราบไหว้บนบานอยู่เนืองนิด
ความเชื่อหลวงปู่ที่นี่ใครมาบนบานศาลกล่าวอะไรต้องบน ประทัดกับปืนเป็นหลัก ที่แกบนกับเสียงปืนประทัดนี้คือแก ท่านหลวงปู่นั้นเป็นองค์ที่ชอบเสียง ใครจะบนบานศาลกล่าวว่าให้ลูกได้ทำงานจะยิงปืนถวายนะกี่นัดกี่นัดแล้วแต่มาถวายได้ แล้วกับจุดประทัดนั่นแหละเสียงประทัดจะที่วัดนี้จะไม่ขาดแล้วอีกอย่างหนึ่ง คนในละแวกนี้นี่ จะทำอะไรทุกอย่างก็ต้องเน้นตรงนี้แหละ บนและได้ดังใจทุกอย่างเลย เพราะเราอยู่คู่กันนี่คือความเชื่อของเรานะปรารถนาแค่นั้นยกมือที ท่วมหัวก็ได้ดังใจแล้ว
กว่า 400 ปีที่ผ่านมาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจของชาวบ้านทั้งฝั่งสงขลาและชาวพุทธใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงให้คนในท้องถิ่น มีความแข็งแกร่งทางจิตใจ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าตำนานใดคือความจริง แต่ความเชื่อและศรัทธานั้น หนักแน่น ไม่เคยเสื่อมคลาย